อย่าเข้าใจว่ามีทรัพย์สมบัติมีอำนาจวาสนาถึงที่สุดแล้วปัญหาทางร่างกายก็จะหมดไป มันยังมีความเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งใครๆก็บังคับมันไม่ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติ ต้องอาศัยความรู้ทางธรรมะมาทำจิตใจเสียใหม่อย่าให้ ความเจ็บป่วยตามธรรมชาตินี้ทรมานจิตใจได้ นี่จึงถือว่าแม้แต่ความสุขในทางกาย ในระดับต่ำๆต้นๆนี่ก็ยังต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าศาสนามาประคับประคองอยู่ดี จะสรุปความให้สั้นที่สุดว่าท่านจะอยู่ในโลกนี้โดยไม่ต้องเกี่ยวกับศาสนานั้นดูจะยาก เพราะว่าโลกนี้เองมันเป็น ตัวปัญหา ที่ทำให้เกิดนั่นเกิดนี่ขึ้นมา ซึ่งความรู้อย่างโลกโลกมันขจัดไปไม่ได้ ต้องอาศัยความรู้ทางศาสนารู้จักปลงรู้จักปลดรู้จักปล่อยวางรู้จักไม่ยึดมั่นถือมั่น นั่นจึงจะทำให้มีความสุขอยู่ในโลกนี้ได้ ถ้ามิฉะนั้นแล้วก็จะอยู่ในโลกนี้ด้วยความพ่ายแพ้ ไม่ประสบชัยชนะ ขอให้เข้าใจถูกต้องเสียใหม่ว่าเรื่องทางศาสนานั้นเขาไม่ได้บอกว่าให้ออกไปเสียจากบ้านเรือนไปบวชกันเสียให้หมด ไม่เคยมีอย่างนี้เลย แต่กลับไปมีว่าท่านจะอยู่ในโลกนี้ในบ้านเรือนอย่างนี้ก็ได้แต่ต้องมีหลัก สำหรับยึดถือในการประพฤติกระทำอย่างนี้อย่างนี้ในโลกนี้ก็จะไม่มีความทุกข์ อยู่ในโลกนี้ด้วยชัยชนะโลก อย่าพ่ายแพ้แก่โลกก็แล้วกัน ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าเรื่องของศาสนานั้นไม่ใช่ต้องการจะต้อนคนออกไปเสียจากโลกให้หมด จนไม่มีฆราวาสเหลืออยู่ในโลกนี้เลย แต่มีธรรมะสำหรับฆราวาสที่จะอยู่ในโลกนี้อย่างที่มีชัยชนะตามที่ฆราวาสเขาจะชนะได้อย่างไร นี่เห็นได้ว่าแม้แต่ปัญหาทางกาย แท้ๆก็ต้องแก้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าศาสนา ทีนี้เรื่องที่สูงขึ้นไปถึงทางจิตนั่นก็ยิ่งต้องการสิ่งที่เรียกว่าศาสนามากขึ้น เรายิ่งต้องการให้จิตนี้ปกติมากเท่าไร ก็ยิ่งต้องอาศัยวิธีการทางศาสนามากขึ้นเท่านั้น เพื่อจิตนี้มันอยู่ในสภาพที่ปกติ ไม่เป็นโรคทางจิตไม่เป็นโรคทางประสาท ป้องกันการเกิดโรคทางจิตหรือโรคทางประสาท หรืออาจจะแก้ไขเยียวยาให้โรคทางจิตหรือทางประสาทที่เกิดขึ้นแล้วนั้น เรียกว่ายิ่งเป็นเรื่องทางจิตเท่าไรก็ยิ่งต้องการสิ่งที่เรียกว่าศาสนา เท่านั้น ทีนี้เมื่อไปถึงสิ่งสุดท้ายคือเรื่องทางสติปัญญาแล้วก็เป็นเรื่องของศาสนาโดยตรง คือต้องอาศัยสิ่งที่เรียกวิชา ญาณทัศนะ มรรคญาณผลญาณอะไรก็ตามแล้วแต่จะเรียก ซึ่งเป็นความรู้สูงสุดเป็นความถูกต้องถึงที่สุด ในทางสติปัญญา เพื่อว่าจิตใจนี้อย่าได้มีความรู้สึกที่เป็นทุกข์เลย มนุษย์สามารถจะอยู่ในโลกนี้ได้โดยไม่ต้องมีความรู้สึกว่าเป็นทุกข์เลยเพราะความสมบูรณ์ถึงที่สุด ของมนุษย์นั้นเพราะว่าเขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ที่เป็นเครื่องมือให้มนุษย์ได้ถึงภาวะอันนี้ พระอรหันต์ทั้งหลายจึงได้รับสมัญญาว่าเป็นผู้ถึงที่สุดของความเป็นมนุษย์ เป็นผู้เต็มเปี่ยมของความเป็นมนุษย์เพราะว่าอยู่เหนือปัญหา เหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวงคือทั้งทางกายทั้งทางจิตและทั้งทางสติปัญญาดังที่กล่าวแล้ว ดังนั้นอาตมาจึง ให้ คำตอบ ซึ่งเป็นคำนิยามเมื่อถูกถามว่าศาสนาคืออะไร ก็ตอบว่าศาสนา คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ ตามที่เขาควรจะได้ คำว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ควรจะได้นี่ดูพวกเราไม่ค่อยจะสนใจกัน นั้นขอให้สนใจกัน ให้พอสมควร ก็จะเกิดความกระตือรือร้นในการที่จะได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับจากพระศาสนา วิชาความรู้ทางจิตทางปรัชญาของพวกตะวันตกซึ่ง ถือกันว่าเป็นตำรับสากลนั้นเขาก็มี คำคำนี้ใช้มานมนานแล้ว และใช้ไปทั่วทุกสาขาวิทยาทางปรัชญา คือทางสิ่งที่ลึกซึ้งในทางจิตใจเขาเรียกมันว่า สิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์ด้วยเหมือนกัน นิยมใช้เป็นคำสากลด้วยภาษาละตินว่า ซัมมัมโบนัม แปลว่าความดีสูงสุดของมนุษย์ ถ้าเราจะสนใจถึงความดีสูงสุดของมนุษย์ กันบ้าง ก็คงจะทำให้เกิดความกระตือรือร้นไม่หยุดเฉยอยู่เพียงเท่านี้ และคำว่าความดีในที่นี้ก็มีความหมายเป็นพิเศษ ไม่ใช่ความดีสำหรับให้หลงไหลให้ยึดมั่นถือมั่นและหลงไหลในความดีนั้น เป็นการพูดแทนในความหมายทั่วๆไปว่าสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้นั่นคืออะไร แต่ไม่ใช่เพื่อให้มนุษย์ไปยึดมั่นถือมั่นอยู่ที่นั่น เพียงแต่รู้ว่า ไอ้ที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะ ได้นั่นมันคืออะไร มันก็คือจิตที่หลุดพ้นไม่ไปยึดมั่นถือมั่นอะไรแม้ในความดีสูงสุดนั่น นั่นแหละจึงจะเป็นการได้ที่ดีที่สุดของมนุษย์ที่เกิดมามีสติปัญญาอันไม่มีขอบเขตจำกัดสำหรับมนุษย์เรา